ถิ่นครับนู่น ไปเลย นู่น บอดี้การ์ดผมไปแล้ว เอาแล้ว นู่น เจอเจ้าถิ่นครับนู่น ไปเลย บอดี้การ์ดกำลังไปแล้วครับนู่น บอดี้การ์ดผมไปแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ มันไม่ขึ้นครับ บอดี้การ์ดผมไปจัดการไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์หยุดนิ่งเลยครับ ไม่ขึ้นครับ ผมจะดำน้ำหนีหรือเปล่านี่ เนี่ยครับ นู่น คู่หูผม ไปดักไว้ครับ ไอ้เจ้านี่ไม่ยอมขึ้นน้ำเลยทีนี้ เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ บอดี้การ์ดผมวิ่งกลับคืนมาแล้ว ดูสิ ไอ้ตัวนี้มันจะไปต่อไหม เนี่ยครับ มันหลบซ่อนอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่คู่หูผมอะไม่สนใจมันแล้วตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นน้ำครับผม มันไม่กล้าขึ้นครับ มันโผล่แต่หัว นี่เนี่ย อยู่ตรงนี้แหละ ยอมครับ คู่หูผมไม่ยอม เดี๋ยวมันจะกระโดดลงน้ำหรือเปล่าดูสิ เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็หลบอยู่ตรงนี้ เอาเลย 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 จัดการเลย ลงน้ำไปเลยสิ ไม่กล้าลงไปสู้เขา เอาเลย ลงเลย เนี่ย ตัวนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้ครับผม ลงน้ำไปเลย ไปจัดการเลยเนี่ย ไม่ยอมลงครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ลงแล้วครับ ท่านผู้ชมดูสิ ดูสิ จะลงไหม ลงครับผม ลุ้น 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 เอา ลงน้ำไปลุยเลยครับ นี่ เอาแล้ว เอา <laughs> เอา กล้ากล้ากลัวกลัว เอา ไปจริงครับท่านผู้ชม โอ้โห ใจถึงมากครับ บอดี้การ์ดผม <laughs> จะโดนกัดหรือเปล่านี่ เนี่ยครับ ไอ้ตัวนี้มันอยู่ เอา มันสู้ครับท่านผู้ชม ตายแล้ว คู่หูผม เอาเลย เอาเลย ไปดิ เจ้าคกเจอไดโนเสาร์ครับผม ลงไปสู้ในน้ำเลย ต่างฝ่ายต่างไม่ถอยครับท่านผู้ชม ดูสิใครจะเพ่นก่อนกัน มาลุ้นกันครับ มามองเจ้าของด้วยครับมีหันมามองกองเชียร์ด้วยมัน <laughs> เอาเลย จัดการมันสิ เดี๋ยวจัดการเลย จัดการเลยจัดการเลย ไปเห่าอยู่นั่นแหละ กล้ากลัวๆครับท่านผู้ชมไปเลย ต้องอาศัยกองเชียร์ด้วยนี่ แต่ตัวนั้นก็ยังอยู่ตรงนั้นนะครับไม่หลบหนีไปไหนครับผม พร้อมจะสู้อยู่แล้วครับ แต่ว่าบอดี้การ์ดผมมันจะไม่เอาครับผม <laughs> กล้ากลัวสงสัยบอดี้การ์ดผมจะเพ่นหรือเปล่า ตอนนี้ดำน้ำหนีไปแล้วครับผม ไดโนเสาร์ดำน้ำหนีไปแล้วนู่น เจ้าคกยืนมองอยู่ด้วยความสงสัยงงงกันไปไหนวะไปไหนวะ ตามหาเร็ว จะขึ้นตะลิงยังไม่ขึ้นครับผมน่าจะหลบอยู่ในน้ำมันแหละ เร็วตามหาตามหา ลูกชิ้นไปไหน คกกำลังมองหาอยู่ครับ เดี๋ยวโดนกัดขาขึ้นมานะมึง ไปสิ ลุยเลย ไม่กล้าครับผมนู่นยืนอยู่ ลุยลุยลุยมันอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่กล้าตามครับ คกไม่กล้าตามครับท่านผู้ชม แต่เจ้านั่นก็ยังไม่ขึ้นฝั่งนะครับยังไม่เห็นขึ้นฝั่งน่าจะหลบอยู่ในน้ำตรงนั้นไอ้คกกลัวไอ้คกกลัว คกหนีกลับมาเหมือนกันครับ สรุปแล้วคู่นี้ เสมอกันต่างฝ่ายต่างถอย กลับมาแล้วครับผม หลังจากไปต่อสู้กับเขาแต่ไม่กล้าเข้าใกล้เขาพองตัวใส่โอ้โหเผ็ดเลยมัน ไอ้เจ้านั่นก็ดำน้ำหนีไอ้นี่ก็ <laughs> เปลี่ยนไปขึ้น มาขึ้นมาตรงนู้นตรงนู้นไปตรงนู้น ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวโดนเบ็ด ครบ เดี๋ยวโดนเบ็ดไม่ต้องขึ้นตรงนี้ไปขึ้นตรงนู้นไปนู้นนู้นนู้นไป ขึ้นตรงนี้แล้ว มาทางนี้มาทางนี้ มา ขึ้นตรงนี้ มาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่ เดี๋ยว ขึ้นฝั่งตรงนี้นะ ขึ้นได้นี่ เห็นไหม พูดบอกแล้วไม่ บอกให้ไปตามล่าไดโนเสาร์ก็สู้เขาไม่ได้ มึงเนี่ย